อากาศร้อนๆมาบ้านสวนรับลมเย็นๆนะ มาอยู่กับเจนุ่งเลยครับผม
ได้ขึ้นมาอีกแล้วนั่นเฮ้ยกบกบกบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาบ้านสวนไปครับผม
มาบ้านสวนห้อนไหลมานั่งเบิ่งอยู่ตะฟังสาน้ำ
โอ้ยอันดับแรกต้องหาแนวกินเนี่ยพ่อแม่
โอ้ยอย่าฟ้ากินเถอะเบิ่ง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 มาเบิ่งกบมัน เป็นเจาะเจาะเจาะขึ้นมาอยู่นั่น
โอ้ย บ่ กบหน่อย ปลากระต่ายน้ำก็แห้งพอแห้ง
น้ำก็แห้ง
ปลากระดิ่นบัดเอา ปุ่น ปีนแรงครับ
พร้อมแล้วบัดนี้
เบยอุปกรณ์ไปยัง แรงคักแรงเนี่ยท่านผู้ชม เอ้ย ถึงเรามองสอน เป็นจังไดลำคือบ่ล่ะ ฮะ ได้อยู่บ่ล่ะ ปลายัง เอามา มันคุ้มอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ฝีมือ
ฝีมือ
ล้วนๆหมดแล้ว
โอ้ตาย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  เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยน่ะ
เอา เฮ็ดหยังกินละเกาเอาบัดนี้
อ้วน มามันมีผักอีตูอยู่
อันนี้มา มาเถอะ ไปยัง อุ้ยเอา โอ้ได้พอได้ออได้ออมตัวนี้
เอ อเหลียวเล้งเหลียวเล้ง ขยันหาก็บ่ได้ยากเด้ หาพอได้เมื่อยพร้อม <laughs> มักหลายชีวิตนี่ มาอาบน้ำ
คั่วเรียบร้อยแล้วคุณแม่เทศยังบัดนี้ ฮะ
สิมกจ้าคั่วเรียบร้อยแล้วก็สิมกส่วนตัว
หมกปลาน้อยนี่นะ
จ้า
โอ้ยมันเนาะ เอาสรรหามากินเด้อครับเว้ย อยากกินแซ่บๆอยากกินแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
<laughs>
นี่ว่าเก็บตะไคร่มาให้เรียบร้อยแล้ว
ลงทุนลงขี้ตมเด้มื้อนี้ยายน้อง้
โอ ย
ต้องกินแซ่บๆจักหน่อย
พอดีไปเจอม องปลาคอนพอดี
<laughs>
มื้อนี้เลยพากัน ที่แรกว่าสิพากันมานอนเล่นซื่อๆล่ะ ก็เลยบ่ ยายน้องว่าไปเบิ่งปลาขอดมันว่าแต่มัน ที่มกที่กาว่า
จ้า
เอามกกับมก มกสัก มกใบตองธรรมดาแข็งๆเนี่ยบ่
จ้า หมกแห้งๆเท่านี้ล่ะ
เอาเนาะ อ๋อ โอ้ หมกแบบนี้เลยเต็น เอา
นี่แหละของแซ่บหมกแห้งๆจักน้อย ผักอี ตู หอมหอม
มา ผักอีตูตายแดด
<laughs> ตะไคร้ตำใส่แล้วกะเฮากะ โปะหนามันหน่อยนึง
มื้อนี้กินข้าวปลามื้อนี้กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย ปิดไปเลย
ปิดไว้
ไปตำบักหุ่งต่อคุณแม่บัดนี้
แล้วก็มาหยอดน้ำนิดๆ
กินหยังก็บ่แซ่บบ่นัวซ้ำส้มตำ อากาศร้อนๆ เอาหมกปลา มื้อนี้เป็น
ปลา
วิถีการดำรงชีพแบบบ้านแบบ อยู่ในป่าในดงเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มื้อนี้บ่มี อาหาร โซ่ได้เลยมื้อนี้
ถือว่า เป็นวิชาชีพอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ไปโขกไปปลายายน้องกับบ่ตายเลย
หาอยู่หากิน
ว่าแต่มีเกลือ เกลือก็ไม่ขีดไป
นี่แหละอาหารหลักของเรา ส้มตำอีกแล้ว เผ็ดๆเลยเหมือนนั่งจัดๆไปเลยนัวๆอยู่ อู้หิวข้าว กลัวที่ได้แต่ละมื้อแต่ละคาบท่านผู้ชมเอ้ยหาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านๆเนาะ
ยายนุ่งบ่ได้สบายเด้เก็บร้านแล้วๆจังค่อยได้มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้อยู่ได้กินนำกัน
สุกบ่โอ้ หอม
นี่ปลาตัวใหญ่ เฮาก็มากลับจักหน่อย ปลาซิวบ่ต้องกลับนี่ปลาขี้เดือดปลาเข็งหน่อยก็มีจ้ะ กลับน้อยนึง
เอาปิดไว้ที่เก่าก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ยมื้อนี้
ตำบักฮุง
เป็นอาหารที่
หมกปลาหมกหม้อหมกแห้งเนี่ยจ้ะ
เมื่อยพร้อมคน
เฝ้าหลายยายนุ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งสองเที่ยแล้วล่ะมื้อนี้จัดอย่างรวดเร็วทันใจเลยเพราะว่า
บ่มื้อนี้เอาตามสถานการณ์
จ้า
มื้อนี้กะว่าสิมากินแบบนี้อยู่แล้วนะพี่น้อง
<laughs>
คือว่า พากันเบิ่งไว้แต่โดนละปลาน่ะ
เออ
ก็เลยว่าเฮ็ดแบบนี้แหละให้พี่น้องเบิ่งมื้อ
เอ้ยตำบักหุ่งไหม
มา บ่ต้องเว้าหลายยายห้างบัดนี้เอ้า
หมกปลากับพ่อหมกปลา มาแล้วจ้ะมากินน้ำกันแซ
มาครับมา ทั้งไกลทั้งไกล
่บๆ <laughs> ยายน้องซิมตำบักหุ่งกัน
อ๋อ
โอ้ยสีตำบักหุ่ง
อื้อหือ
โอ้สุดยอดเลย หมกปลา
ผมก็เมื่อยหาอยู่
<laughs>
น้ำเริ่มเบิดแล้วปลาเริ่มขอน
แม่นเนาะพ่อเนาะ
ก็เลย คิดหาอัน ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง ว่าเป็นวิธีของการทำมาหากินแบบบ้านๆเฮา
ต้มกรุงเทพมันละเลิกแต่ต้มเพียงแอวนี่ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันสิเลิกปานนั้น
น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ อันนี้มันอยู่ข้างบ่อ
คำโตเลย
ข้างบ่อ มันสิตอนมาปล่อยก็จักสิปล่อยไส อยู่ในบ่อก็แห้งคือกัน เลยไม่ให้กินซะเลย
วิถีอีสานบ้านๆเฮาติ <laughs> หมกปลานี่ล่ะ <laughs>
แซ่บๆเลยล่ะ กินน้ำเฮาเมื่อยมันแซ่บจ้ะ เมื่อยๆเนาะเห็นมาเมื่อยๆ
มีหวิงน้อยติดตัวมาอันเดียวก็เป็น เมนูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วแม่นบ่ <laughs> โอ้หอม
บ่เฮาก็มักกินแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับ เป็นการมักกินมักหาแบบนี้สองคนตายายนี่ก็ อันคนบ่มักหาก็บ่สามารถที่เฮ็ดได้หรอกครับเพราะว่ามัน ใช้เวลาโดนเมื่อยพร้อม
แม่น <laughs> สำคัญเหม็นขี้ตมเลยแล้ว
เปื้อนพร้อม หาซื้อเขากินง่ายกว่า แต่อันนี้มักแบบนี้ มักลุย
<laughs> สายลุยบ่
สาย adventure
<laughs>
ตอนแรกก็สิเมื่อบ้าน มาแต่บ่าย 3เลยพักมานอนเล่นอยู่
มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนอะ
ปีนี้ฮ้อนทั่วถึง
โอ้ ปลาแดกสารคามนงนง
หอม คั่วดีๆก็หมกแล้วก็กินคำโตเลย
มีแต่ปลาเข็งกับปลาเกลือ กับปลาหมัด บ่มีปลาคอ
ปลาคอหลายอยู่มันลงฮอยตีนยายน้องนะ
โอ้โหขี้ตมลึก
ขี้ตมเพียงแอว ก้มจับบ่ได้ อันก้มมันก็สิเงยหน้าขึ้นบ่ได้ <laughs> แนวหมดอยู่ปลาคอ
มันต้องคั้นขี้ดินคักๆเลย เข้าใจมั้ย
<laughs> พูดแล้ว แต่ว่านกก็สิมาจอบกินปลา มันยังบ่ได้กินจักเทื่อ <laughs> ลงตมหมด เสียงนกธรรมชาติ ผักกาดหิน คุยตำหุ่งกันนะ คำโตเลย <laughs> หอม
มันปลายังน้อยอยู่เนาะ
มันเลยกั้งอ่อน แดดแดดแล้วก็มืดมาแดดแดดแล้วก็มืดมายายน้องวานฝนสิตกมื้อนี้
สลับไปสลับมาอยู่
<laughs>
มาตัวฮ้อน
โอ้ตำหุ่งก็แซ่บ มีแต่แนวสดๆปลาก็ขึ้นสดๆแล้วก็หมกเลย <coughs> แซ่บดีเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
<laughs>
มุมข้ามมันตัว
คิดจังไดเขาจังไดมาหาปลาหมก
จอบไปจอบไปจะหลายมือแล้ว
<laughs> บ้า ขนาดอยู่ร้านอยู่ดีๆอยู่ติ
รอให้น้ำแห้ง
<laughs> ตำหุ่งแซ่บคักอีหลี
เฮ็ดบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งพอได้คิดฮอดบ้านเฮาต้องอ่ะ พี่น้องเฮา อยู่ตาม บ้านเรือน ที่บ่ได้ออกไปข้างนอก ได้เห็นวิถีดั้งเดิมของเฮา หาอยู่หากิน สิได้คิดฮอดบ้าน
<laughs> ก็สิมีแต่ยายนงนี่ล่ะกล้าลงขี้ตม
อืม
<laughs>
มีคือกันล่ะคนบ้านเฮา บ้านเฮาแต่กี้แต่ก่อนก็หากินแบบนี้ล่ะ หากินตามทุ่งตามทางจั่งซี้ล่ะ
อืม โอ้
อืม
อืม ตัวน้อยๆกับไข่ ปลาขี้เดือดมัน หนาปลามันเนาะพ่อเนาะ
แม่นมัน
อืมแม่นอีหลี
น้ำสิเบิด
อืม พุ่นน่ะ อืม น้อยๆไข่เต็มท้อง มันบ่ทัน
มีแต่ไข่
อืมมีแต่ไข่
ก็รอฝน ฝนก็บ่มาเทื่อ
โอ้มันก็แซ่บอีหลีมื้อนี้
โอ้
ตำหุ่งกระเกียงตับเลย
แดดฮ้อน
มันแดดฮ้อน
กินแล้วยามแลงเถอะ
ก้มหน้าลงสอนเย็นลงว่าโอ้ย ว่ามันสิเย็น น้ำขี้ต้มก็ยังฮ้อน <coughs> พ่อ
เอาเลย
ไข่
เอ็นแบบบ่ กินยามหิวนี่มันแซ่บ แซ่บอีหลี กินหยังก็ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ สองตายายนี่ก็สิหากินแบบธรรมชาติแน่หากินอยู่ในร้านแน่หากินกับลูกค้าแน่นี่ล่ะ
ฮักสองเฒ่าก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สิค่ำสิมืดปานใดก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า
ครับผม เพราะว่าเฮ็ดให้เป็นวิถีดั้งเดิมของบ้านเฮาครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านเด้อ
จ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้า
ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ